สปอร์ตโดนใจความปลอดภัยครบครันแน่นอนนะสำหรับ ฮอนด้า แจ๊ส คันนี้นะคะออกใหม่ได้ตัวโลแต่วันนี้มาหาหนูนาอย่างที่บอกนะคะเอาตัวท็อปไปขับไปขี่กันนะคะตอนนี้นะหนูนาอยู่ที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะคะตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองขอนแก่นเลยสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะก็สามารถเข้ามาชมนะคะได้เลยรถของเรามีให้เลือกมากกว่าหกร้อยคันนะและที่สำคัญรับประกันทุกคันเลยไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้แล้วก็กลับใหม่นะคะวันนี้หนูนานำรถ ฮอนด้า แจ๊ส นะคะตัว อาร์ เอส นะคะก็คือตัวท็อปสุดนั่นเองมานำเสนอให้ลูกค้าเนาะนะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับรถ ฮอนด้า แจ๊ส กันก่อนนะคะ ฮอนด้า แจ๊ส นะคะเป็นรถห้าประตูที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ขนาดเล็กนะที่มีความอเนกประสงค์มีออปชันที่เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปไม่ว่าจะขับเองหรือสามารถใช้กับคนในครอบครัวได้นะคะที่โอเคพอสมควรเลยนะสำหรับรถยนต์คันนี้ซึ่งรุ่นนี้นะคะตัวนี้นะที่หนูนานำเสนออยู่นะตอนนี้เป็นรถรุ่นปี สองพันยี่สิบ มีการอัปเกรดหน้าจอใหม่มาแบบ Apple CarPlay นะคะซึ่งเพิ่มความทันสมัยให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยสปอร์ตโดนใจความปลอดภัยครบครันนะคันนี้ด้านหน้าดูโดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์รังผึ้งนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะคาดด้วยซี่พลาสติกเงานะไฟหน้าของเขามาแบบไฟหน้า แอล อี ดี ให้มุมมอบโฉบเฉี่ยวนะคะยิ่งขึ้นด้วยกันชนที่คาดด้วยลวดลายกระจกมองข้างสีดำนะคะดุดันด้วยสเกิร์ตข้างและสปอยท้ายนะไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี กันชนด้านหลังสปอร์ตล้อแม็กนะคะมาพร้อมกับสี two-tone นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งแปดห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก นะคะ นี่สเกิร์ตติดให้รอบคันสวยๆแบบนี้นะไม่มีคิดเพิ่มนะคะ ต่อไปนะคะหนูนาจะพูดในส่วนของเรื่องความปลอดภัยนะคะบอกได้เลยว่า ฮอนด้า แจ๊ส เนี่ยปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจัดเต็มเรื่องความปลอดภัยมากๆเลยนะถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะระบบเบรกป้องกันนะคะล้อล็อก เอ บี เอส นะคะระบบกระจายแรงเบรกนะระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะคะขนาดเข้าโค้งเนาะระบบช่วยการออกตัวบนที่ลาดชันนะคะระบบช่วย ไฟฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะเวลาที่เราเบรกกระทันหันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีถุงลมนิรภัยมาให้เลยนะหกตำแหน่งจุกๆไปเลยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะและที่สำคัญบอกได้เลยว่าคันนี้นะอัตราการบริโภคน้ำมันนะ นะคะอัตราการบริโภคน้ำมันสิบห้ากิโลต่อลิตรนะคะบอกว่า คุ้มค่ามากๆนะคะและการบรรจุ ถังของเขานะบรรจุน้ำมันได้สี่สิบลิตรกันเลยทีเดียวนะคะเกียร์ของเขามาแบบเกียร์ ซี วี ที เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้าสี่ สูบ สิบหก วาล์วกำลัง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะ สะดวกสบายให้ความอเนกประสงค์ได้อย่างดีเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างนะคะว่าภายในของเจ้า ฮอนด้า Jazz อาร์ เอส นะคะคันนี้ให้อะไรกันมาบ้างเนาะ ภายในห้องโดยสารนะคะตอบโจทย์ด้วยไลฟ์สไตล์ที่ใช้หลากหลายด้วยฟังก์ชันอุปกรณ์ความสะดวกสบายนะคะที่ติดตั้งมาให้อย่างพอเพียงนะคะขณะเดียวกันสะท้อนความเท่ด้วยโทนสีดำทั้งแผ่นแผงประตูนะคะผ้าบุหลังคาตัวหุ้มเบาะหนังนะคะสีดำเดินตะเข็บด้วยสีส้มสวยๆแบบนี้เลยนะส่วนคอนโซลหน้าเสริมรายละเอียดน่าสนใจมากๆมีการตกแต่งด้วยวัสดุ Piano Black อ่า ต่อไปนะคะพวงมาลัยของเขานะคะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction อุปกรณ์มาตรฐานที่รถรุ่นใหม่นั้นมีแทบจะทุกรุ่นเลยนะคะซึ่งก็นับได้ว่าความสะดวกแก่ผู้ขับบอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะคะสวิตช์การสั่งด้วยเสียง Siri และ รับสายวางโทรศัพท์ส่วนฝั่งขวาเป็นสวิตช์ระบบควบคุมอัตโนมัติหรือ Cruise Control นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะม่านวัดแบบเรืองแสงสีฟ้าภาพรวมลงตัวด้วยความสปอร์ตให้ความสว่างชัดเจนดูค่าต่างๆได้ง่ายแบบสบายตานะคะพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี และระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ ต่อไปนะคะจะเป็นระบบนะคะระบบบันเทิงนะคะระบบความบันเทิงเครื่องเสียงเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด หกจุดแปด นิ้วนะคะรองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ไร้สายสามารถเชื่อมต่อภาพเสียงนะคะและมีช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่งสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะและลำโพงมาให้ถึงหกตำแหน่งเลย ต่อไปนะคะเป็นระบบในส่วนของเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมแผงควบคุมแบบสัมผัส ถัดลงมามีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะคะนี่เลยด้านล่างของเขานะช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นอกจากนี้ในรุ่น อาร์ เอส ยังมีจุด ต่างเมื่อเทียบกับรุ่น อาร์ เอส คือมีราวจับในรถ สี่ จุด นะคะ นี่ราวจับก็คือนี่เลยนะคะราวจับถึง สี่ จุดกันเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงเสียงนะคะเตือนในการคาดเข็มขัดทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ก็มีให้มาด้วยนะสำหรับใครที่แบบขึ้นรถแล้วนะคะกำลังที่จะขับรถแล้วนะคะถ้าเกิดไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะเสียงสัญญาณเตือนก็จะดังขึ้นติดติดติดนะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะเป็นระบบเพื่อความปลอดภัยนั่นเองเนาะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะหนูนาบอกได้เลยว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่หนูนาอยากนำเสนอให้ลูกค้ามากๆเนาะนะคะเพราะว่า ฮอนด้า Jazz ของเขานะเวลาพับเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้ราบเป็นระดับเดียวกันนะมีห้องเก็บสัมภาระด้านหลังซึ่งการพับของเขามีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะเพราะว่าเวลาที่พับของเขาเนี่ยเขาจะพับราบไปกับพื้นเลยนะสำหรับผู้ที่ต้องการใส่สัมภาระขนาดใหญ่นะหรือพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ บรรทุกของใส่ของค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยหนูนาบอกได้เลยว่า ฮอนด้า Jazz คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะเดี๋ยวหนูนาจะลองพับเบาะด้านหลังให้เนาะว่ามันจะเรียบและสามารถเก็บของกว้างขวาง ได้ขนาดไหนนะคะ นี่เลยนะคะตอนนี้หนูนาก็พับเบาะห้องผู้โดยสารตอนหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหนูนาบอกได้เลยว่า ฮอนด้า Jazz เนี่ยเป็นรถ Eco Car นะคะยอดฮิตอเนกประสงค์อีกคันหนึ่งพอสมควรเลยนะคะที่เวลาที่เราพับเบาะไปแล้วเนี่ยสามารถเก็บบรรจุของนะคะหรือสำหรับใครที่มีบุตรหลานนะคะมีลูกมีหลานเนาะนะคะสามารถวางที่นอน topper นะคะแล้วก็สามารถให้บุตรหลานนอนได้เลยนะคะและที่สำคัญเบาะเขามันเรียบเรียบไปกับพื้นเลยนะนะคะนี่กว้างมากนะคะกว้างมากจิ๋วแต่แจ๋วนะคะเล็กแต่ กระทัดรัดใส่ของได้เยอะนะบอกได้เลยว่าที่สุดนะสำหรับ ฮอนด้า Jazz และที่สำคัญคันนี้เป็นเบาะหนังเป็นตัว อาร์ เอส เลยนะคะออกใหม่อย่างที่แจ้งเนาะตัวโลเอาไปขับไปขี่นะแต่วันนี้มาหาหนูนานะนะเอาตัวท็อปไปขับเลยนะคะ ต่อไปนะคะที่เก็บอุปกรณ์นะคะเป็นพวกยางนะคะล้ออะไหล่นะคะก็เก็บไว้ให้แล้วแบบนี้นะคะ นี่ มาต่อไปนะคะเดี๋ยวนาจะพาดูในส่วนของเรื่องในส่วนของห้องเครื่องนะคะสำหรับ ฮอนด้า Jazz คันนี้เนาะรถของเราทุกคันนะคะอย่างที่หนูนาแจ้งเนาะในในร้านของเราเนี่ยเรารับประกันอยู่แล้วนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำย้อแมวพลิกคว่ำไฟไหม้แล้วก็กลับใหม่นะคะถ้าลูกค้าไม่สบายใจเรื่องของการซื้อรถมือสองเนาะลูกค้าสามารถเอาเข้าศูนย์นะตรวจเช็คสภาพได้เลยนะคะรถของเราทุกคันรับประกันทุกคันอยู่แล้วนะคะนี่เลยหนูนาพาดูในห้องเครื่องเนาะนะคะห้องเครื่องแบบสุดยอดนะคะรอยอาร์คนะคะเม็ดอาร์คนะคะต่างๆนะคะหรือรอยแต้มสีจากโรงงานนะคะก็อยู่คงเดิมทุกจุดนะคะบอกได้เลยว่าทุกจุดนะคะ นะคะหลังจากที่นะคะลูกค้าทำการซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหนูนาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะเช็คแบตเตอรี่ให้แล้วก็ล้างอัดฉีดขัดสีดูดฝุ่นให้ทำความสะอาดให้นะคะ นะคะวิธีการดูรถเบื้องต้นเนาะสำหรับลูกค้าที่แบบเอ้ยคิดกำลังที่จะแบบซื้อรถมือสองนะหนูนาแจ้งแบบนี้วิธีการดูรถเบื้องต้นนะสำหรับลูกค้าที่แบบดูรถไม่เป็นเลยนะคะจุดแรกนะคะเปิดฝากระโปรงขึ้นมาค่ะลูกค้าคะนะคะดูไปที่จุดนี่เลยนะคะรอยหัวน็อตนะคะรอยหัวน็อตนะว่ามีรอยไขรอยไขออกหรือเปล่านะรอยไขรอยขันหัวน็อตออกหรือเปล่าถ้าไม่มีแสดงว่าเดิมๆนะคะจุดที่สองนะคะก็คือนี่เลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คนะคะก็คือรอยแต้มสีจากโรงงานนั่นเองนะรอยแต้มสีแบบนี้นะถ้าเกิดสีอยู่จุดเดิมคงเดิมแสดงว่ารถไม่มีการถอดทำสีหรือถอดเพื่อที่จะแบบเปลี่ยนอะไรนะคะ นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสวยงามไหมเอ่ยสำหรับ ฮอนด้า Jazz อาร์ เอส คันนี้นะบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะเครดิตดีอาชีพชัดเจนออกรถเพียงแค่สิบบาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเราในวันนี้นะออกใหม่ได้ตัวโลนะคะ เจ็ดแสน กว่าบาทแต่วันนี้นะ มาหาหนูนาได้ตัวท็อปไปขับเลยและที่สำคัญเหลือเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะได้รถ ฮอนด้า Jazz อาร์ เอส สวยๆแบบนี้ไปขับนะคะเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะเบาะหนังดูแลทำความสะอาดง่ายนะสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่กันค่ะลูกค้าและที่สำคัญอย่างที่แจ้งเนาะรับประกันเลยไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่ออกได้ทุกอาชีพนะไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรสามารถออกได้ทุกอาชีพขอแค่สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของรายได้นะได้นะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะวันนี้นะคะโปรโมชั่นของเรานะคะอย่าลืมนะแบงค์สิบออกรถได้นะคะแบงค์สิบหนึ่งใบมีมูลค่า หนึ่งแสน บาทเอามาแลกไปส่วนลดในการออกรถได้เลย หนึ่งแสน บาทและที่สำคัญคันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะฟังไม่ผิดค่ะลูกค้า ฮอนด้า Jazz นะ อาร์ เอส เหลือเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทนะคะและที่สำคัญผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดนะบริษัทของเรามีทุกไฟแนนซ์นะคะรับจัดได้ทุกไฟแนนซ์เลยนะไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีไทยพาณิชย์ธนชาติเกียรตินาคินนะคะโตโยต้าลีสซิ่งอีซูซูลีสซิ่งนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกได้เลยนะคะอยากได้รถรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะหรืออยากให้หนูนารีวิวตรงไหนเพิ่มเติมนะคะสามารถ พิมพ์เข้ามานะคะหรือ คลิกลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะวันนี้ทีมงานหนูนาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหนูนาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะติดต่อหนูนาได้เลยนะคะศูนย์ แปด เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ สอง สี่ หกหรือ ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก หกหนูนาสามเหลี่ยมออโต้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ